คือหลวงปู่ในเวลา เรานึก อธิษฐาน อยู่กับท่านอยู่ต่อหน้าท่าน นึกเป็นภาพ นึกเป็นภาพคนโน้นคนนี้นึกเป็นภาพ สิ่งโน้นสิ่งนี้ พอนึกเป็นภาพเสร็จเนี่ยเวลาหลวงปู่ท่านตอบกลับมา ท่านก็ตอบคำเดียว ท่านบอกว่าขอให้สำเร็จ ไอ้ที่เรานึกเป็นภาพไว้เนี่ยนั่นแหละจะสำเร็จทุกอย่าง ฉะนั้นก็ขอพรอันประเสริฐนี้ ให้ถึงแก่พวกเราท่านทั้งหลายนะ ที่มีความทุกข์เป็นความกังวลใจ หลายๆเรื่อง ก็ให้นึกถึงคำหลวงปู่ ให้นึกถึงอากัปกิริยาหลวงปู่ ที่ท่านนิ่งๆ แล้วก็ท่านก็ให้ศีลให้พรเอวังโหตุท่านบอกเป็นผลสำเร็จบังเกิดขึ้นก็ไม่ได้ตั้งตัวตั้งใจ เห็นว่า ภารกิจทุกอย่างมันว่างพอที่จะจัดสรรไปได้ก็เลยได้ไป ก็เอายา สมุนไพร ก็คือน้ำหมักมะเฟืองป่า ไปถวายท่าน 4-5 ขวดนะซึ่งมะเฟืองป่าเนี่ยหมักมา3 ปี 5 ปี พอไปถวายท่าน ท่านก็ รินใส่ฝาแล้วก็ชิมเลย ท่านบอกว่าเป็นยาดี ยาดีแล้วก็รสชาติดี คือเห็นเอาของไปถวายท่าน แล้วท่านก็ฉันให้เราได้ปลื้มใจปีติใจก็ดีใจนะ หลวงปู่ท่านฉันให้เห็นเลย ฉันยา ฉันน้ำหมักมะเฟืองป่า ก็ดีใจปลื้มใจก็บอกท่านว่าหลวงปู่ครับยานี้เป็นยาดี เป็นยาที่ รักษาโรคลมในท้อง คนที่เป็นลม มีแก๊สในท้อง หรือน้ำกรดไหลย้อน คือฉันพวกนี้ไปแล้วก็จะทำให้หายป่วยได้ไว ท่านก็เลยบอกว่าเป็นยาดี ก็เลยบอกท่านว่า หมักไว้เยอะ คือถ้าเป็นโอ่งเนี่ยประมาณสัก10 กว่าโอ่ง ถ้าเป็นถังมันก็ประมาณสัก 20-30 ถัง หมักมาหลายปี ก็ ตั้งใจว่าจะทำเป็นน้ำหมัก เป็นแกลลอน แล้วก็ ทำเป็นขวดเล็กๆไป ถวายหลวงปู่ เวลาใครมากราบหลวงปู่ที่ไม่สบาย เป็นโรคภัยไข้เจ็บ หลวงปู่ท่านก็จะได้มอบยานี้ให้ ก็ได้กราบเรียนหลวงปู่แบบนั้น หลวงปู่ท่านก็ยิ้ม ท่านบอกว่า ก็ดี ให้ได้นำมา ท่านบอกก็น่าจะอีกสัก เตรียมของสัก 4-5 วัน ก็ จะเอายาเอาน้ำหมักไปถวายหลวงปู่ ซึ่ง น้ำหมักมะเฟืองป่าก็ปีหนึ่งครั้งหนึ่งได้หมัก แล้วก็มะเฟืองป่า ปีนี้ก็ทยอยมาแล้วนะ เมื่อวานก็มาได้มาประมาณ 140 กิโล ตอนนี้ก็เริ่มหั่น ทยอยหั่นตาก ก็ หมด ของปีที่แล้วนี่ก็หมดพอดี คือเหมือนกับมะเฟืองป่าเนี่ย ปีต่อปี คือถ้าเหลือไว้สัก 2 ปีเนี่ย มันก็จะเริ่มมีมอดมากินข้างใน แต่ถ้าปีต่อปีมันก็จะพอดี ปีที่แล้วก็ 1,500 กว่ากิโล เอาไว้แจกญาติโยมไว้ใครที่มากราบ ใครที่มาร่วมงาน แล้วก็ได้เอาไปถวายพระเถระเวลาแก่ฆราวาส ก็เป็นบุญเป็นกุศล เป็นยารักษาโรค พอได้ฟังหลวงปู่ท่านบอกว่าเป็นยาดีน้ำหมัก รักษาโรคลมในท้อง ก็ตั้งใจจะไปถวายท่าน ก็แจ้งข่าวบุญกับพวกเรา ว่า เราได้ถวายโอสถทิพย์ จากภูเขาควาย ขอให้เราอธิษฐานดีๆให้หายจากโรคภัยไข้เจ็บนะ ความทุกข์ที่เกิดจากโรคภัยไข้เจ็บเนี่ยมันอยู่ในตัวเรา